สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านนะคะก็มาพบกับช่องน้องพูนทรัพย์กันค่ะ
ขอให้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์จัดได้ว่าเป็นงานมหามงคล เพื่อความสมบูรณ์พูนผล
วันนี้ก็จะมาใน
แห่งปวงข้าพระพุทธเจ้า
งานนะคะขึ้นบ้านใหม่ของน้องนำโชคกันค่ะ
จงทุกประการก็ข้า
ก็จะมีบรรดา
เทิ
ช้างๆนะคะ หลายเชือกพอสมควรค่ะ
น สา ธ
อันุนี้ก็เป็นเจ้าภาพกันนะคะ น้องนำโชคค่ะ
สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับน้องโชคสวัสดีครับก่อน
ครับสวย
โอ้โห
ครับลูก
โอ้โหนี่นะคะ ก็มาเจอน้องจุ๊บแจงด้วยนะคะ
ครับไปดิ
จุ๊บแจงสวยมากเลยค่ะวันนี้
เดี๋ยว
โอ้โหเสียงเจ้าภาพเรานะคะ
เอา
ก็ดีใจด้วยนะคะ ที่ตุ้ยนุ้ยเขาได้มางานด้วยนะคะ ได้มาเจอบรรดาเหล่าเพื่อนๆเยอะแยะกันเลยพอสมควร อันนี้สีดอโดโดนะคะ ประกบคู่กับ โอ้โห กับนมรอกันเลยทีเดียวโอ้เอากับเขาด้วยนะคะ เอากับเขาด้วยนะคะ
ใส่รองเท้าก่อนเบน รองเท้าใส่รองเท้าก่อนเร็ว
อันนี้ก็จะเป็นน้องน้ำฝน กับสุพจน์นะคะ หันตูดมานี้ก็คือน้องจุ๊บแจงกันนะคะ เดี๋ยวเราไปฝากช่องกับน้องจุ๊บแจงก่อน สวัสดีค่ะน้องจุ๊บแจง ควานแจ็คใช่ไหมคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้ก็คือควานแจ็คนะคะ กับน้องจุ๊บแจงนะคะ สวยมากเลยนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เพิ่งมาเจอนะคะแต่งชุดเต็มยศกันเลยทีเดียว ยังไงก็ฝากช่องให้กับน้องพูนทรัพย์กันด้วยนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอโยตนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุตนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิสังฆัง
ช่วยกันติดตาม ทางช่องน้อง พูนทรัพย์กันด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตูดน้องนำโชคนะคะ น้องพูนทรัพย์
อายุตนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังอายุตนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิทุติยมปี
ก็ทรัพย์มงคลกันค่ะ นี่ก็จะให้แม่ๆนะคะมาเห็นความน่ารักนะคะ
ธัมมังอายุตนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิทุติยมปี
ของน้องจุ๊บแจงนะคะ ก็มีดารามาเชือกหนึ่งนะคะ
สังฆังอายุตนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิตติยมปีพุทธังอายุตนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิตติยมปีธัมมังอายุตนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิตติยมปี
ก็ติดอันดับเหมือนกันอันดับต้นๆนะคะ ของผู้ติดตามกันเลยทีเดียว จุ๊บแจงนะคะ สวยมากเลย ตอนนี้ก็ยังทำพิธีกันนะคะทำพิธีนะคะ
สังฆังอายุตนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิ
จะมี อาจารย์นะคะ มาบ่าย มาทำพิธีนะคะ
โสรสมังคลันเจวะนวโลกุตละธรรมาจตาโลจามหาติปาปัญจพุทธามหามุนีเตปิตกาธรรมขันธาจกามาวจราเทวาปัญจ
เหมือนกับบายสีสู่ขวัญขึ้นลงช้างใหม่กันนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขกัน ถ่ายคลิป ไลฟ์สดนะ ฝากช่องด้วย
ทัสสะเวทพังอนังสุรเมวจเตระสาตุสังฆานิปฏิห
หันมาหันมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รับน้ำมนต์มา สิริมงคล ดูน้องโชคน้องโชคค่ะ ให้น้ำมนต์อาจารย์นะคะ พรมน้ำมนต์ให้กับ สาวชาวช้าง นั่งลงพูนทรัพย์โอ้โห อยู่เย็นเป็นสุขกันนะคะทีนี้ <laughs> ท่านหน่อย <laughs> หมดเคราะห์หมดโศกนะพูนทรัพย์ทีนี้ ก็ขอให้เจอแต่โชคแต่ลาภกันนะคะ ในวันขึ้นบ้านใหม่ของน้องนำโชควันนี้ด้วยนะคะ โอ้ยดูเจ้าภาพนะคะ นั่งแบบหมอบกันเลยทีเดียว <laughs> อากาศร้อนกันค่ะ นี่น้องจุ๊บแจงกันนะคะ ร้อนไหมสาว ร้อนไหมสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน โอ้โหร้อนร้อนนะคะ ร้อนร้อน มาดูยุ่นใหญ่กัน เดี๋ยวเราก็มากินอาหารกันตรงนี้กันนะคะ น่ารักเด็กน้อยอะค่ะ เริ่มกันแล้วนะคะ ก็มาถึงช่วงที่ว่าได้ให้กับเหล่าช้างนะคะ ก็เหมือนกับการกินบุฟเฟ่กันเล็กๆน้อยๆกันนะคะ สำหรับ งานขึ้นบ้านใหม่ของน้องนำโชคกันค่ะ โอ้ยน้องจุ๊บแจงนะคะ แจงสวยมาก มาพร้อมกับนำโชคเลยทีเดียว ช่องแต่ละช่องเยอะกันมากเลยนะคะ <laughs> เข้าไป อันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่ทำให้น้องพูนทรัพย์นะคะ มีความสุขกัน ก็ได้มาอยู่รวมตัวกับเราเพื่อนๆกันนะคะ มีหลายเชือกกันเลยทีเดียว เต้นในเรานะคะ ร้อนนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง 10 โมงกว่าๆ นี้นะคะแม่ควานก็ได้มา เก็บคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะ ในวันขึ้นบ้านใหม่ของน้องนำโชคนะคะ ให้กับแม่ๆพ่อๆได้ชมกันบ้างนะคะ ช่องใหญ่ผ่านหน้านะคะ ช่องใหญ่ <laughs> ช่องใหญ่นะคะ ช่องพี่เป๊ปซี่นะคะช่อง <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามน้องพูนซับด้วยนะคะ พี่เป๊ปซี่นะคะ ให้ยอด sub ถึง 2,000 ก็ยังดี เพื่อจะได้ค่า YouTube เข้ามั่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องยอดทองนะคะ น้องยอดทองอยู่ข้างหน้า โอ้ติดเหลืองแน่ๆเลย เสียงเพลงดังมากเลยนะคะ วันนี้ถ้าแม่ควานไม่ได้ลงคลิปอะไรยังไงก็ต้องฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ทุกช่องกันเลยที่ว่าได้มาถ่ายทอดสดกันในวันนี้นะคะ ก็มีหลายเชือกกันเลยทีเดียวนะคะ